กราบสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องทั้งไกลและทั้งไกลทั้งลาวและทั้งไทยและทั้งต่างประเทศจ้ามากินตำตีนไก่จ้าพี่น้อง ตำใส่ ผักกระถินแล้วก็เม็ดกระถินมีบักถั่วแล้วก็หอมเปรย์ใส่น้ำจ้าพี่น้อง ผักกาดก็จะมีผักบัว มีหน่อไม้อันเดียว <laughs> มาจ้ะ ขนมจีนก็อยู่ดุม แบบ ผักกับก็จะมีแต่เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง กินด้วย พี่น้อง ล่าสุดตา มีถุงไตตา อึดดับอึดนอน เดี๋ยวเห็นหน้าเห็นแต่ถุงแต่ตาปัน เพื่อ คัก <laughs> กว่าจะได้เป็นยูทูบเบอร์ ถุงแตกตา <laughs> มื้อนี้กินตีนไก่ กินบ่จบบ่งามก็ ขอโทษขออภัยเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้มันต้องเห็นเนาะ หืม หนักหนาขึ้นก็มุด หนักหนาขึ้นแต่ละมือ อืม ผักสะอมกับแต่ว่านี่ อ้า คือมาเหี่ยวแท้พี่น้องเหี่ยวสำของผู้เฒ่าเลยเนาะ สะอม อืม จ้ะ อัดประตูตันน้องพัดคือเก่า เปื่อยดีขนาดจ้ะพี่น้อง ใส่ขนมจีนหน่อยหนึ่งอยู่เพื่อน สดหน่อย เวลาอยู่กับกล่องดนๆ ความจริงคือความจริง ตัวจริงของนาง ดึงกล่องแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปเดือดแหลกก็สิเงียบสิเหงา พอสิ้นแล้วก็ เอาตรงๆเป็นคน ม่วนตลกเฮฮา มักหัว อืม มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน อืม ในใบหน้าจุดเด่นกว่าหมู่คือถุงใต้ตา <laughs> ยังบ่แล้วเฮ็ดจ้ะพี่น้องยังบ่แล้ว จ้ะ อืม เพื่อดีขนาด อืม ประตูเปิดออกเอง อืม เม็ดกระสิน ตีนใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้อง ตักน้ำใส่ โอ้ยสองมือสองตีนนะ อืม แขกบ่ได้รับเชิญไปไกล แมงวันเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเมื่อทุกคู่ทุกคนจ้ะพี่น้อง คณะหอบศาสตร์ พี่น้องฟังลาวฟังไทย ต่างประเทศ มากินนำกัน อืม เพราะคือ คลิปก็สิง่ายเป็นแน่แล้วพี่น้อง มันสากิน <laughs> สา สาน้ำกินตีน ถาดก็งงเงียกงงเงียกอยู่ โซ่พี่น้องจะครับ แซ่บขนาด คนหน้าขนมจีน อืม นี่สิคลิปยาวน้อยหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง สารน้ำแหนตีน ขอโทษขออภัย อืม แซ่บ หมุนขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง อืม กินเปลือนนิดนึงแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปละกินยาละ อืม แซ่บ อืม อืม อีกคำนึง ถึงไปก็ยังอันนี้อยู่อยากโซ่นิดนึงจ้ะพี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ออนก็สิฝาก ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ บ่ว่าพี่น้องทั้งลาวและทั้งไทยและต่างประเทศเนาะและก็ อันพี่น้องคณะหอบศาสตร์ของเฮาเนาะบ่ว่า เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ ถ้าออนไปบ่ทั่วถึงพี่น้องก็มาคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เด้อจ้าแล้วออนสิติดตามไปจ้าพี่น้องถ้าว่าไปช้าเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า